สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์มนตรีที่ปรึกษาบริษัทอีฮงมดแดงมอเตอร์ลิสจำกัดครับ บริษัทอีฮงมดแดงมอเตอร์ลิสจำกัดเป็นบริษัทด้านเช่าซื้อรถจักรยานยนต์และรถสามล้อขนาดเล็กครับครอบคลุมภาคอีสานกว่า สองร้อย สาขา บริหารงานโดยคุณสุนัทลิ้มสุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท อีฮงมดแดงมอเตอร์ลิสทำด้วยหัวใจ วิสัยทัศน์ของเราคือการเป็นผู้นำด้านการเช่าซื้อรถสองล้อและสามล้อขนาดเล็กครบวงจรไม่ว่าจะเป็นทั้งมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รถกลุ่มยอดนิยมได้แก่ Honda Yamaha Royal Enfield Vespa Ryoga จี พี เอ็กซ์ Suzuki ภารกิจของเราคือบริการที่เหนือกว่าคู่แข่งบนมาตรฐานเดียวกันเพื่อรักษาลูกค้าเก่าที่ดีและสร้างลูกค้าใหม่ที่ดีให้เป็นลูกค้าประจำนอกจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เช่าครบวงจรแล้วเรายังเป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานในส่วนของตลาดรถมือสองเองด้วยวิสัยทัศน์ที่ต้องการจะเป็นผู้นำหน่วยงานโรงปรับสภาพมือสองของเราก็มีส่วนที่จะต้องผลิตรถมือสองออกจำหน่ายในท้องตลาดตามความต้องการของลูกค้า หนึ่ง จะต้องมีการประเมินอะไหล่ที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้เป็นไปตามมาตรฐาน สอง จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามมาตรฐาน และ สาม จะต้องมีการตรวจสอบหลังการเปลี่ยนให้เป็นไปตามมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานของบริษัทอีฮงมดแดงอะไหล่เครื่องนะครับเราประกันที่หกเดือนงานอะไหล่ที่เป็นอะไหล่ขับเคลื่อนและเสียดสีเรารับประกันสามเดือนในส่วนของงานเครื่องทางบริษัทอีฮงมดแดงมอเตอร์ลิสเลือกใช้อะไหล่แท้ตามรุ่นของรถแต่ถึงจะมีการใช้อะไหล่บางชิ้นบางส่วนที่ไม่ได้เป็นอะไหล่แท้จากโรงงานเราก็ยังยึดเรื่องของคุณภาพและบริการที่จะต้องกำหนดมาตรฐานให้เทียบเคียงกับอะไหล่แท้ จากการที่มีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับของตัวแทนจำหน่ายในหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเราพบว่าบางครั้งการส่งอะไหล่มาอาจจะมีการส่งอะไหล่ไม่ตรงรุ่นหรืออะไหล่ที่เปลี่ยนมาตรฐานเนื่องจากมีการขาดสต็อกซึ่งจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราหากมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ที่ผิดไปจากมาตรฐานที่กำหนดซึ่งจะนำมาสู่เรื่องของงานเคลมและงานบริการอันนี้จะเป็นปัญหาที่เรามองเป็นอันดับหนึ่งเรื่องการขาดแคลนสต็อกก็จะเป็นเรื่องที่เราจะเสียโอกาสทางการค้ากับคู่แข่งดังนั้นเมื่อเราจะต้องเลือกพันธมิตรหรือคู่ค้าเราจะต้องมองหาคนที่มีคุณภาพที่จะสามารถส่งมอบชิ้นส่วนอะไหล่ได้ตรงกับรุ่นไม่เกิดการ short stock หรือขาดสต็อกในการปรับสภาพรถครับ ในส่วนของบริษัท Giant นะครับมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเข้ามาเสนอให้เราทดลองใช้อะไหล่โดยอะไหล่ตัวแรกนะครับคือชุดโซ่สเตอร์ซึ่งทางเราก็ขอดูข้อมูลและก็ทดลองใช้สินค้าจากเริ่มต้นใช้เพียงสิบชุดแล้วก็พบว่าสินค้าน่ะมีคุณภาพปัญหาด้านการเคลมไม่เคยเกิดดังนั้นส่วนนี้ก็ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงแล้วก็มีความมั่นใจที่จะตอบลูกค้าในส่วนของการบริการหลังจากนั้นเราถึงได้เริ่มมาใช้เรื่องของผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมา สินค้าที่เราใช้กับ Giant ณ ปัจจุบันนะครับ เริ่มใช้ก็มีชุดโซ่สเตอร์ตะวัน มีชุดผ้าเบรกนะครับ ที่ใช้กับรถรุ่น Product Hero ของเราคือเวฟฟินไส้กรองอากาศนะครับ เพราะถือว่าเป็นส่วนสำคัญในอุปกรณ์ที่ถูกมองข้าม แต่เมื่อมีอัตราการเปลี่ยนเราใช้วิธีการเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้าทั้งหมด ล่าสุดนะครับ ก็มีชุดของเรื่องลูกปืน ก็มีชุด หัวเทียน แล้วก็ชุดหลอดไฟ ก็มีพวกชุดกุญแจครับ ที่พูดมานี่ก็น่าจะหมดแคตตาล็อกของบริษัท Giant แล้วมั้งครับ ประเด็นแรกคือด้านคุณภาพและบริการ ส่วนสำคัญที่สุดนะครับ คือสินค้าควรจะต้องผ่านมาตรฐานของเราเมื่อประกอบแล้วนะครับ จะไม่ต้องเกิดงานเคลมที่ตีคืนกลับมาจาก คิว ซี ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ส่วนนี้นะครับทางเราพบว่าอะไหล่สินค้านะครับต่างๆ มีปัญหาน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือบางผลิตภัณฑ์ไม่เคยมีปัญหากับเราเลย อย่างเช่นชุดโซ่สเตอร์ ตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่ช่วงทดลองใช้จนณปัจจุบันทุกคันเปลี่ยนมาใช้เราก็ยังไม่พบปัญหาเรื่องการเคลม ในส่วนปัญหาสินค้าบางส่วนนะครับ ประกอบไปกับลูกค้าได้พบปัญหาส่งงานเคลมกลับมาทางบริษัท Giant ก็รับเคลมสินค้าคืน แล้วก็ส่งมอบได้รวดเร็วรอบต่อรอบ ก็ทำให้ปัญหาทางด้านการคิดบัญชีกับสต็อกของเราไม่ติดปัญหาเมื่อ audit มาตรวจสอบ ถือว่าพึงพอใจในด้านทั้งคุณภาพและบริการครับ อะไหล่ Giant ใช้ดีชอบเลยบอกต่อครับ